สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky9TV นะครับ วันนี้นำเกมมือถือนะฮะ แบบเล่นเพลินๆนะฮะมาแนะนำกันนะครับผม เป็นเกมนะครับ สร้าง กับดักสร้าง ป้อมปราการนะครับ เพื่อ ปกป้องรักษาฐานของเรานะครับ แล้วก็สร้างกองกำลังเพื่อจะไปจู่โจมป้อมปราการของคนอื่นด้วยนั่นเองนะครับผมนะฮะมาดูบรรยากาศในเกมกันเลย อันนี้ มันเป็นหน้าแรกนะครับ เราสามารถฟาร์ม monster พวกนี้ได้นะครับนี่นะฮะ อันนี้เคลียร์ด่านอะไรพวกนี้เราก็รับของรางวัลจากตรงนี้ได้นะครับเนี่ย อันนี้เป็น quest ที่เขาให้ทำนะครับ ไปเคลียร์ด่านให้ครบ 10 ครั้งก็จะได้รับเหรียญเขียวนี่นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็จะมี รางวัลนะฮะ บัตรผ่านอะไรต่างๆนะครับ เลเวลพวกนี้นะครับนี่ ก็เข้ามารับนะครับ ถ้าเราทำ quest อะไรเสร็จก็มารับในนี้นะครับ กิจกรรมนะฮะเหล่านี้ก็มารับซะนะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับ โหมดการเจริญเติบโตฝั่งนี้นะครับ เราสามารถอัปเดตนะครับ พลทหารของเรานะครับเรื่องพลังการโจมตีนะครับ การลด damage นะครับ แล้วก็ นะครับมีโหมดใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ โหมดโจมตี dungeon นะฮะ เกมมันสอนพอดีนะครับ ก็ลุยเลยแล้วกันนะฮะ อันนี้เป็นด่านของเรานะครับ ก็จะ มีผู้บุกรุกมาเริ่มนะครับ นี่ครับ เราก็ จัดการซะนะครับนี่ครับ ชนะไปนะฮะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ dungeon นะฮะเราเอาฐานของเรานะครับ มาตั้งรับนั่นเองนะครับโอเค อ่ะ มันจะมี ให้ฟาร์มอยู่หลักๆก็คือ สายฟ้าพวกนี้นะครับ ผมฟาร์มหมดจนมันตันมาถึง ให้เคลียร์ด่านแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้เราฟาร์มพวกนี้นะมันก็สามารถรับของรางวัลได้นะครับ แล้วก็มีหมูนะครับ นี่ เรียกอัญเชิญหมูมาให้เราเชือดนะครับ แล้วก็จะได้รับของด้วยเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะครับ ด่านตรงนี้นะครับ มาเป็น wave ไปนะครับ แล้วก็เคลียร์ซะนะ นี่เราใช้สายฟ้าในการช่วยเคลียร์ได้นะครับ นี่ ก็จะได้เหรียญมานี่ครับ9ครั้งแล้วเห็นไหม อีกทีนึงนะครับ เป็น10ครั้งนะครับ นี่ เอาละครับหมูมาสายฟ้าช่วยเคลียร์นะครับ อันนี้คือโหมดฟาร์มนะครับ จะยากง่ายไปผมนี่ครบแล้วก็ได้แตะมาเลยนะครับ แล้วก็แตะที่หน้าจอนะครับ 20 ครั้งนะครับ นี่แล้วก็แตะเลยนะ 20 ครั้งนะครับ เนี่ยเราก็จะได้ฟาร์มของพวกนี้ได้นะครับ เห็นไหม ปล่อยให้มันยิง monster ไปเอง 10 ครั้งเราก็ได้ของนะครับ เหล่านี้นะครับ แต่หน้าจอโจมตีพวกนี้นะครับ เห็นไหมแล้วก็ได้ของละ อันนี้คือ วิธีการฟาร์ม1แล้วนะครับ แล้วก็หมูผ่านไปแล้วเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นการแก้ไขนะครับนี่ unit ของเรานะครับ มันใช้ น้ำในการติดตั้งนะครับ เห็นไหมน้ำเรามี 12 นะครับ เราก็ดูว่า แต่ละอย่างมันใช้น้ำเท่าไหร่นะครับ อย่างตัวนี้ 12 นะครับ พอดีนะครับแล้วก็ลากลงไปวางได้เลยนะครับ สมมุติอันนี้สมมุตินะครับนี่ ถ้าลากลงไปแล้วน้ำก็จะหมด แล้วก็ติดตั้งตัวอื่นไม่ได้ประมาณอย่างนี้นะครับ หรือเราจะลบ ออกมาน้ำมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ประมาณอย่างนี้นะฮะ นี่คือการจัดการ ป้อมปราการของเรานั่นเองนะครับ ส่วนโรงงานนะครับ โรงงานก็จะมีการวิจัยนะครับ นี่วิจัยอะไรเหล่านี้นะครับ บางทีอ่ะเราไปอัปเดต ทหารไม่ได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับตัววิจัยตัวนี้ด้วยนะครับ เนี่ยฮะ นี่วิจัยมามันก็จะปลดล็อกนะครับ ตัวไหนวิจัยได้มันจะมีลูกศรชี้ขึ้นนะครับ นี่ ก็วิจัยแล้วก็สามารถอัปเดตได้ด้วยนะครับ นี่ อันนี้หอคอยนะครับ เนี่ยเราก็สามารถอัปเดตได้นะครับ ต่างๆเนี่ยอัปเดตได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค มาดูหน้าหลักกันใหม่นะครับ หลังจาก ผมอธิบายไปถึงไหนแล้ว ถึงกิวนะครับกิวนะครับ นี่กิวนะครับ ก็จะมี dungeon นะครับ ลง dungeon มีร้านค้ากิวนะครับ แล้วก็มีล็อบบี้กิวนะครับ นี่ กิวเราก็จะประมาณนี้นะครับ ผมสร้างกิวขึ้นมาเองนะครับ ใครอยากร่วมก็เข้ามาร่วมได้นะครับ สามารถบริจาคนะครับ บริจาคกิวเงินกิวได้นะครับ นี่บริจาคได้นะครับ นี่ ใครจะบริจาคก็บริจาคได้นะครับ จัดการกิวก็สามารถยุบกิวได้เข้า ขอเข้าร่วมนะฮะจัดการกิวอะไรต่างๆนะครับ ได้นะครับ ต่อมาส่วนร้านค้านะครับ ร้านค้าก็เป็นพวกสายเติมนะครับ แล้วก็สุ่มการสุ่มนะครับ ก็จะมี สุ่มการ์ดนะครับ การ์ด อัปเดตนะครับ พวกการ์ดอัปเดต ตัวพลทหารของเรานะครับผมจะลองสุ่มมาสักหนึ่งอันนะครับ นี่เราก็จะได้การ์ดอัปเดตตัวนี้มานะครับ ประมาณนี้ ส่วนเล่นแร่แปรธาตุนะครับ มันจะได้อะไรมาดูกัน ใช้ 1,000 ครับนี่ กดสุ่มเลย 1 ดาวมา ชึบ ชึบวืดไป 2 ดาวมา 3 ดาว 3 ดาวไม่มานะครับ ก็จะได้ของรางวัลพวกนี้นะครับ ประมาณสุ่มดาวนะครับ ก็จะได้พวกเพชรพวกอะไรมาประมาณอย่างนี้นะครับ เอาไว้ไปทำการอัปเดตฐานทัพของเรานั่นเองนะครับ ต่อมาการโจมตีนะครับนี่ โหมดการโจมตีนะครับ มันก็จะมีการ สร้างกองกำลังนะครับนี่ ตัวนี้สวมใส่ปุ๊บมีหนังสือด้วยแฮะ คืออะไรวะเนี่ย <laughs> นะครับ ก็จัดทัพนะครับนี่มีฮีโร่มีอะไรพวกนี้พลทหารต่างๆนะครับ จัดทัพได้เลยนะครับ ส่วน โหมดนะฮะก็จะมีนี่ครับโจมตีตรงนี้ จะเป็นการโจมตี บ้านเพื่อนนะครับ สามารถเราไปโจมตีที่เขาจะมี list ชื่อของเราขึ้นว่าเราไปโจมตีเขานะครับเขาก็สามารถกลับมาแก้แค้นเราได้เหมือนกันมาปล้นของเรานะทรัพยากรเราที่มีครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นโจมตีเป็นด่านๆนะครับโจมตีด่านของตัวเกมนะครับ ตัวนี้ก็เป็น dungeon นะฮะนี่นะครับ เหล่านี้นะ dungeon ก็ ทำครบก็จะได้ของรางวัลนะครับ มาอีกสักแมตช์หนึ่งให้มันครบ 3 จะได้ของรางวัลนะครับ เอาเริ่มเลยนะครับนี่ เจ้าหนูนะครับมาโจมตี ป้อมปราการของเรานะครับนี่ครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ช่วงแรกๆนะฮะ ระเบิดแตกไปนี่ครับเจอปืนกระสุนปืนใหญ่นี่ก็ หนักอกเหมือนกันนะนี่ครับร่วงไปนะครับ แล้วก็ได้ของมานะฮะ ประมาณแบบนี้นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถ 1/3 เดี๋ยวนะ กวาดล้างกดกวาดล้างนะครับ มันจะได้ของรางวัล ชึบนี่ น่าจะใช่นะ โอเค ประมาณแบบนี้นะครับ ก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะ ว่างๆเราก็มาทำการ ฟาร์มที่หน้าจอนะครับ นี่เรามาเก็บย้อนหลังได้นะครับนี่ ถ้าเรายังไม่มีทรัพยากรในการอัปเดตฐานทัพของเราแล้วก็มาฟาร์มที่หน้าจอรอไปก่อนนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับสำหรับคนที่ ไม่มีอะไรทำ <laughs> ไม่ใช่ ว่างๆนะครับ ใครที่ว่างๆนะครับ ก็สามารถมา ลองเล่นได้นะครับ นี่ก็ฟาร์มไป ก็อัปเดต เราพลทหารของเรานะครับ นี่ ก็ไปโจมตีชาวบ้านเขานะ ไปปล้นไปอะไรนะครับ แล้วก็วิจัย แล้วก็อัปเดตหอคอยของเรานะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับหวังว่า ใครที่อยากเล่นก็อาจจะ สนใจแล้วก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับถ้ามีเกมใหม่ๆเกมที่น่าสนใจจะเอามาแนะนำแบบนี้อีกนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับสวัสดีทุกท่านครับผม